ฝากใจไม่อีสาน
ฝากใจ
ฝากดวงใจดวงนี้อยู่ที่อีสานเมื่อคราวพบดวงมานสาวตาหวานสกลนคร ตาสมเมื่อมองมาหัวใจอ่อนช้อนอยากจะมา นครกลัวบางอ่อนจะไม่เชื่อใจ เพลงพี่แทงครับ
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณแม่
ขอบคุณมากนะครับ แม่
เดี๋ยวมันปกออก
มันพวงมาลัยหรือกระด้งวะเนี่ย
ครับ ได้ครับแม่เดี๋ยวจะพูดนะครับกำลังมัดมัดคออยู่มัดปก ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะ
ครับ
ได้ครับได้ครับ ปกติดูในทีวีใช่ไหมแม่
ครับผมก็ไม่แปลกถ้าเห็นในตู้เย็นนี่แปลก
คนนะไม่ใช่หมูบด
อืม หมูบดนี่นะ จะหมูก็ไม่หมูทำไมเป็นหมูบด
ไม่ต้องมัด
อืมอ่า
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคขอบคุณมากครับแม่ครับ
อ่าครับ
อ่ะแม่ถ่ายรูปจัง
ถ่ายรูป
ใบไม้เหรอครับแม่โอ้โหขอเพลงสูงด้วยแต่เราก็เพิ่งตื่นมา
อืม
จ้าจ้าเดี๋ยวจัดให้นะใบไม้
ครับ
เหมือนใบไม้ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่ายื้อเธอ ไปจากฉัน เลย
อ่างานเพลงของครูสุรพลสมบัติเจริญ
อ๋อ อีทบล็อกไฟพี่
อ๋ออินหน่อย
น่าจะหกปีแห่งความหลัง
อ๋อเห็นหัวเขาโล้นๆเหมือนกัน นึกว่าคนเดียวกัน
คนบาป
ครูครูครู อะไรนะ
ครับครับ
มุกมันพาไป
เข้าใจได้พี่
เออ
ครูเขาไม่โกรธ เขาเกลียดเลย
เออ เอาซะกูระแวงเลย
ครับ จับมือได้ครับนะ นะ
อืม
สบายใจ
อ่าสบาย
แหมต้องจูงกันหน่อย
ครับผมนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาทำนี้ก่อนเนี่ย
เออโอ้นี่นี่ก็มี
เดี๋ยวประมาณสิบเพลงเหลือตัดทิ้งนะครับดีเจครู ขอบคุณครับ
รับรางวัลอย่างเดียว
อะไรนะจ๊ะ
ขอบคุณมาก หนูอย่าก้าวเลยนะลูกเสียวเหลือเกินนะ
Amazing Amazing สุพรรณ
อ่า
อ่ะ อ่ะ ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีนานา พอพอพอแล้วพอแล้ว นะ
ขนาดปอกคอยังเป็นทำนอง
อะไรนะครับ ขอโทษที่คิดถึงเหมือนดังความอุ่นไอ ที่เลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงาทุกยามที่รอ จึงขอจงเธอ ครับผม ผมอะไรนะครับ อะไรนะฮะ เพลงของแม่จูบมัดจำใช่ไหม
นี่
ไม่เอา
อันนี้ชื่อเพลงที่อยากจะจูบจริงๆอ๋อขอทุกงาน
เขาขอทุกงาน มีจูบจนปากเปื่อยแล้ว
แล้วเราบอกชื่อเพลง
อ๋อไม่เอาเปลี่ยนแล้วเป็นจูบไม่หวานแล้ว
จูบไม่หวาน
จูบที่หวานน้อยไปหน่อย ที่อุ่นน้อยน้อยก็ได้ จากปากมันสั่นด้วยใจเหมือนคนใจดำจูบไม่พอจะปากสั่นด้วย ขอจองเป็นแรงใจได้เลย ขอจองเป็นแรงใจ ขอ จองคนเดียวไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ โอเคแล้วแม่พอแล้ว จ๊ะรักจงรอ อะไรหนูพูดหนูพูดพูดจริงนะเพลงเหลือทิ้งหมดเลย
แล้ว
รักจงรอ
ก็ออกทำนองน้อยใจก็ได้
ดี รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ จะหลับจะนอนรักใคร ยังส่งใจไปหาทุกที่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเพียงล้นทันที เธอจะจะฟังให้ดี รักที่มีไม่เคยจางหาย โอเคครับครับ
เอ่อ
เดี๋ยวมาร้องใหม่แล้วนะ
อะไรอันพี่ถามนิดเดียว
ครับ
นี่คนหรือ เอ็ม พี สาม วะเนี่ย ขออะไรร้องได้หมดไปหมด
นั่นแหละ ขอเป็นพอหรือยังนี่แหละที่ต้องพูดหนูอยากจะพูด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่แล้วใหม่
เอาใหม่นะ
ทีละรอบทีละรอบ
อ่าโอเคโอเค
แดนเซอร์หนูยืนเมื่อยแล้ว
เออใช่ใช่ยืนจน
ยืนจนอะไร
ยืน ยืนจนขนร่วงหมดแล้ว บอกแล้วทีหลังอาบน้ำให้ใช้ครีมนวดนะคุณมึงเนี่ย เล่นเยอะไม่ได้แม่งยืนคุมอยู่ข้างเวที
พี่ร้องได้เนี่ย เราจะให้ผมร้องร้องโอเค
โอเคโอเคอ่ะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอรักกันไปขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอ หลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักแต่ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันตามสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
เย้ สุดยอดต้องร้องให้เขาเขาเป็นทีมคณะเจ้าภาพนะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ผมตั้งใจร้องเต็มที่เลยพี่
ที่ยืนอยู่ได้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะ
อืมก็หลายแก้วแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่
ยังไหวอยู่
ยังไหว
เออ
เรือรักเรือล่ม
เรือรักเรือล่ม
เรือลำนี้จะดีหรือพังอยู่ที่คนรอบข้าง จะคิดหาทางช่วยเหลือ ไม่ใช่เรือจ้าง ไม่หวังให้ที่หัวเรือเพียงแค่มาจุนเจือช่วยกู้เรือ อย่าแล น้ำใจ รักคนชื่อน้อยด้วยแล้วก็ เธอคือดวงใจ
อืม
อ่าข้าวมีครับอ่าเดี๋ยวส่งจดหมายมานะจ๊ะนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าอย่างนี้ซื้อ เอ็ม พี สาม เลย
ครับ หนูจะฟังใครดีอ่ะ คุณแม่ลองลองอะไรออกกัน ขอบคุณครับ จ้าจ้า ขอบคุณมากครับขอบคุณครับรักคนชื่อน้อยหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อย เฝ้ารักเฝ้าคอยแต่น้อยไม่ยอมเห็นใจ มาหน้านี้ไม่มีเยื่อใย
อ่า
ให้แต่เดียวไม่ยอมเคียงไกล โอ้ใจน้อยดำเหลือทน
เป็นเรื่องธรรมดาเวลาขับรถเร็วก็จะมีเหินกันบ้าง
เล่นหนึ่งพี่
อืม
นะจ้าจ้า สักครู่นะแม่นะ
ฝั่งนู้นก็เรียกฝั่งนี้ก็เรียกไม่รู้จะเรียกทางไหนเลย
อย่าพูดนะนะ เธอคือดวงใจอโลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งจากเธอ ให้มารวมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณ นั้นความบังเอิญ จึงแนะนำเธอสู่ใจ อ่ะสุดท้ายนะสุดท้ายแกงนี้ ทุ่งรักทุ่งรักครับ มาริตาอยู่ไหน ปาริตาอยู่ไหน มีแต่กรนิกา ครับ ปาริตา อ่ะปา ริตา อยู่ไหน หัวใจ ที่ครางรวญหา ทุกทุกที่ ที่เราเคยใกล้ ชิด มองนิดนิดยังสะกิดหา พอแล้วไหม
พักไปก่อนคนปลาเลี้ยงตายแล้วนะ ตอนนี้กำลังยิงกันพึ่มพั่มพึ่มพั่ม
ได้ได้ได้ ทุ่งรักแดดปลายปลายทุ่งท้องทุ่งรวงทองน้ำทรงเดือนสิบสองหัวใจที่กลับน้องรักน้องงามทุ่ง กระจับดอกแม่ เป็นแพลอยติดก้นคู เหมือนสวรรค์ท้องใจมุ่ง ของสาแม่ดาวบ้านนา ว่าอะไรครับ
ยอด
เก็บเศษเก็บเศษแก้วอ่ะ
เออ
สุดท้ายนั่นหนูย้ายฝั่งโน้นแล้ว
เออจะย้ายฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นเรียกร้องคอจะแตกแล้ว
คุณแม่เดินตามหนูหน่อย อ่าหนูไม่ใช่แม่นาคไง จ้ะเก็บเศษแก้ว
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ ดูดวงตาซื่อซื่อ นี่หรือคือคนอกหัก ใครใจดำหนา ถึงมา หักอกเธอ บ้านอยู่ไกลไกล ทุกวันถึงเธอนำเลย แอบมองไป เสมอ จึงรู้ว่าเธอคิดถึง ขอบคุณครับ
ไรอัน
ครับ
พี่อยากจะเตือนไรอันสักอย่างหนึ่ง
ว่ายังไงพี่
เมื่อขากลับถ้าเจอด่านรีบเหยียบให้ไกลเลย เพราะว่าไรอันเนื้อเยอะมาก
ทำไมอ่ะ ตาเยอะมันเปิดกระจกมาควัน
คนอะไรร้องได้ทุกเพลง
ทำไมจ๊ะแม่ จะให้มาลัย
อ๋อ
ยายน้อยฝากมาให้
อ๋อขอบคุณยายน้อยเหรอ
แม่เขาชื่อน้อย
อ๋ออ๋อ อ๋อแม่เขาฝากมาให้ แน่ใจว่าแม่ฝากมาให้ไม่ใช่ศาลพระภูมิด้านหน้า
ไปขโมยสารมา
เออพวงมาลัยแรงแปลก
อ๋อ เออเออเออเดี๋ยว แอบถ่ายคลิปแดนเซอร์ไปทำไม แอบถ่ายคลิปแดนเซอร์ทำไม คิดถึงของใครครับ อ๋อของของตุ้มแต่บุญตา ตุ้มตุกถุงไปตุ้มแต่บุญตา สุดาวันนี้วันนาชวี เรียงสา ถึงเจ้า จะลืมที่ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญไปหากใคร วิวาห์ ครับผม นักโทษรักนะ เอ่อ
กระดองหลุด
ได้โปรดนักโทษที่ทุกครั้ง อยู่ในตารางสี่ห้องหัวใจของคุณแล้วแต่ศาลสั่งปราด้วยคิดการุณผมสารภาพเหมือนคุณว่ารักรักรักปากใจ เติร์ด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  ครับผม
ยัง
อ่าแม่นัทด้วยครับมามาได้ได้ อะไรนะฮะ อาทิตย์ทุกวันไม่แต่อาทิตย์ละวันนะฮะ อาทิตย์ทุกวันมันเหนื่อย
ไม่ไม่ธรรมดานะอาทิตย์ทุกวันเลยนะ
เออแรงดีเหลือเกินครับ อ่ะฉันรักเธอเหลือใจจะหา ฉันจึงไม่ถามถึงใคร ถึงเธอมี ใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทือน ขอบคุณครับ
ผ่านพ้นไปกับอาทิตย์ละที
ครับ อาทิตย์ละทีโอ้
อาทิตย์ละวัน
น้อยจัง
น้อยน้อยไปอีก
น้อยไป
ไม่มีความพอดีเลยล่ะ
ขอบคุณมากครับแม่อาทิตย์ทุกวันเอาไปได้ แม่ไม่ขอไม่ขอถ่ายรูปเฉยได้ครับ
อ่าได้ได้
ขอบคุณมากครับแม่
ยังมีอีกเยอะหลายๆท่านเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็ได้เดินไปเรื่อยๆแต่ยังไงเดินไปเดินมาถ้ามันเยอะเกินไปอาจารย์นักดนตรีรออยู่
เออ ฮะอะไรนะอะไรนะ
อาจารย์กบ
ทำไมทำไม
อาจารย์กบ
หาข้าวต้ม
เออจะกินข้าวต้ม
อ่ะ
ข้าวต้มว่าอะไรจานละพันเจ็ด
ว่าจานกบเขาล่อสามร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
แล้ว
เลิกงานหมดนี่เลิกงานหมดนี่เขาแวะตลาดสองร้อยปี
อ๋อ
นะไปซื้อแกงให้เมียสามร้อยบาท
อ๋อ